เหมือนคนอื่นค่ะ
เออเออเออ
เธอนี่นะคะเราแบบว่าทุบกระปุกลงทุนหุ้นกับเพื่อนสนิท
อืม
เพื่อนสนิทก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอะไรยังไงหรอกเดาว่าอย่างนั้นน่าจะมีคุณน็อตร่วมด้วยค่ะ
แฟนเขาแหละ คุณน็อตใช่ไหม อืม
ก็ทำธุรกิจเต้าหู้ไข่พร้อมทาน ตราลูกสาว
โอ้ต้องคู่ไข่พร้อมนาน
ตราลูกสาว
คือ ร้อยล้านเนี่ยคือสิ่งที่มันแพงไม่ใช่ไรหรอกครับเพราะว่าไอ้ฉลอมเนี่ย
อืม อ่า
ซ้ายขวาเนี่ยเขาจะฝังเพชรหมดเลยแล้วคุณชมพู่เนี่ยก็จะแบกขึ้นบ่าตัวเองแล้วก็เดินเต้าหู้ไข่มาแล้วค่ะ เต้าหู้ไข่มาแล้วค่ะ
ไม่เขาบอกว่าคือเขามองในเรื่องของ healthy ค่ะพี่
อ่ะยังไงยังไง
นี่ไงอย่างสโลแกนที่เขาเขียนข้างบนบอกว่า healthy anywhere anytime บอกว่าคุณสามารถที่จะมีสุขภาพดีที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้
อืมอืมอืม คือ
เพราะว่าเป็นเต้าหู้ไข่พร้อมทานไงเป็นแบรนด์ที่เธอสร้างเองคิดค้นขึ้นมาเองเลย
อืม โอ้นี่ผมเข้าใจผิดเลยไม่ได้เอาฉลอมไปเดินขายแต่ทำแบรนด์ใหญ่วางขายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
อ่า ไม่ไม่ใช่ แหมเต้าหู้ไข่
เออพวกเซเว่นเซเว่นก็ต้องขายด้วยเนาะ
อ่าใช
พอทำแบรนด์อย่างนี้แล้วก็ได้คุณน็อตเนี่ยมาดูแลเรื่องธุรกิจแล้วได้คุณชมพู่เนี่ยมาดูแลในเรื่องของการ
่
พี อาร์ อะไรแบบนี้นะ
เออ
ผมว่าเป็นคู่ที่ลงตัวนะ
ใช่เนี่ยอยากรู้มากเลยว่าคุณชมพู่เนี่ยนะเขาคิดยังไง
อืม
คิดยังไงถึงทำผลิตภัณฑ์เต้าหู้ไข่พร้อมทานพี่ก็อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ถ้าอยากรู้เราไปถามคุณชมพู่กันค่ะ
ก็ยินดีกับชมด้วยครับ มีธุรกิจของตัวเองแล้วครับผม
เห็นว่าได้คำปรึกษาบ้าง
มีให้คำปรึกษาบ้างไหม ก็นิดหน่อย
ปรึกษาไม่นิดหน่อย <laughs> ปรึกษาเยอะ
ก็โดยมากผมจะถนัดเรื่อง marketing อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะคุยกันเรื่อง marketing มากกว่า ครับว่าทำตลาดยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หลาย ๆ เรื่องเรื่องของบริษัทจำกัดอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
ก็ดีค่ะให้คำปรึกษาดีค่ะ
ดีดีมากไหมคะก็ดีนี่มันเหมือนดีนิดเดียว
ดีมากดีมากแล้วก็ก็ให้ให้ให้ข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างอย่างเงี้ยเตือนสติด้วยหลายหลายเรื่องก็คาดหวังสูงอะไรค่ะก็ก็ก็อยากให้มันไปได้เพราะว่าเราก็อันนี้ก็คือถือว่าก็ ก็ลงกับมันทุกอย่างอ๋อจริงๆแหมมันพูดยากนะเพราะว่าคือธุรกิจเราคือถ้าไปเที่ยวกับบริษัทใหญ่ๆมันก็อาจจะดูเป็นธุรกิจจุ๋มจิ๋มน่ารักอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวชมก็ชมก็ถือว่า เออถูกกระปุก
กี่หลักกี่หลัก จริงๆถึงร้อยล้านไหม
อะไรนะคะ
ถึงร้อยล้าน
ก็ถ้าถ้าตัวชมอาจจะไม่ถึงนะคะเฉพาะตัวชมค่ะแต่ว่าแต่ว่าภาพรวมก็ประมาณนั้น
คือจริงๆผมว่าธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูจาก product ที่เขาทำกันนะฮะทั้งอาร์ตทั้งครอบครัวของคุณอาร์ตเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีความถนัดด้านเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยมาต้องนานแล้ว แล้วผมว่า concept หรืออะไรที่เขาวางเอาไว้จากฟังดูแผนการตลาดอะไรเงี้ย ผมว่าเขาทำได้ดีมากครับคิดว่าน่าจะไปได้สวย
นะให้เขาทำของเขาไปแหละดีแล้ว
ก็คือจริงๆแล้วของอย่างอันนี้ก็คือเป็นเพื่อนเก่าก็คือสมัยตั้งแต่เรียนกันมาใช่ไหมฮะก็คืออย่างคุณอาร์ตกับชมเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมจนกระทั่งมาเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันนะครับก็ผมว่าเป็นธุรกิจที่เขาทำด้วยกันอย่างนี้ก็ดีแล้วครับผมไม่ควรเข้าไปยุ่งก็อย่างที่อย่างที่แจ้งนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะบอกเข้าเรื่องตลอดเลยนะจ๊ะ
แล้วมีอะไรคืบยังครับนะครับ
คืบหรือยังเหรอครับก็ยังเรื่อยๆอยู่ ก็ถ้าชัดเจนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวดีก็ยังไม่มีการพูดคุยเป็นกิจจลักษณะนะครับก็อย่างที่เรียนว่าถ้าเกิดมีชัดเจนแล้วจะบอกเลิกคงยังยังไม่มีอะครับครับผม จะหาอะไรจะหาอะไรไกลขนาดนั้นก็คืออย่างตอนนี้ชมเขาเพิ่งเริ่มทำธุรกิจด้วยครับอ่าก็คืองานอะไรก็เยอะยังมีงานด้าน ตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนต่างงานเพิ่มขึ้นเยอะอะไรเงี้ยผมก็มีการทำธุรกิจของผมเพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแจ้งพี่ๆทุกคนครับ
ครับพี่ชม
แล้ววันนี้เขินไหมคะวันนี้เขินไหม
ดูไม่เขินนะดูชิล
ดูชิลแล้วก็ชิลชิล
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะก็คือต่างคนก็ต่างแบบ มีอะไรต้องลุยกันอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ยรอให้มัน set set ตัวก่อนอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ปีนี้แน่ๆค่ะ
แต่ว่าอาจจะเป็นปีหน้า
ปีหน้าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าคือมันด้วยภาพรวมอะไรหลายๆอย่างของปีนี้อะไรเงี้ยมันแบบมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะก็ฝากนะคะก็ Daughter Brand นะคะเป็นเต้าหู้ไข่พร้อมทานนะคะก็เป็นธุรกิจใหม่ของชมนะคะก็อยากจะฝากไว้จริงๆคือได้ทุกๆเพศทุกๆวัยเลยนะคะเป็นอาหารทานง่ายสะดวกทุกที่ทุกเวลานะคะมีประโยชน์ปลอดสารกันบูดสารกันเสียไม่มีสารก่อมะเร็งนะคะก็สามสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะ <laughs> เร็วๆนี้น่าจะหาซื้อได้คือตอนนี้ก็คือวางวางจำหน่ายแล้วนะคะในหลายๆที่แต่ว่าเชื่อว่าอีกไม่นานก็คือคงคงทั่ว
พร้อมทานก็คือแบบเป็นเต้าหู้ไข่มาแล้วก็ฉีกมาเสร็จปั๊บไปปรุงอาหารได้เลยหรือคุณจะตักกินได้เลย
ตักกิน
พร้อมทานไง